เตรียม3ภาพนี้ไว้ พรุ่งนี้เริ่มยื่นอุทธรณ์เราไม่ทิ้งกันมีครบจ่ายเงินทันทีพรุ่งนี้เริ่มแล้ว กระทรวงการคลังเปิดยื่นอุทธรณ์เราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเผยใช้ภาพถ่าย3ภาพในการพิจารณาทบทวนสิทธิ์มีครบจ่ายให้ทันทีวันที่ 19 เมษายน นายลวรแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทว่าคลังจะเปิดให้ทบทวนสิทธิกลุ่มคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในวันที่ 20 เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านช่องทางออนไลน์ทาง www.เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้นนายลวรกล่าวต่อว่าและหลังจากยื่นทบทวนสิทธิเพียง1วันกระทรวงการคลังจะนำข้อมูลผู้ขอทบทวนสิทธิแยกเป็นจังหวัด และส่งข้อมูลให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ามาช่วยบริหารจัดการ โดยจะมีการส่งทีมไปตรวจสอบผู้ขอทบทวนสิทธิ์แม้ทำงานในกทม.และกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเพราะสถานประกอบการในกทม.ถูกสั่งปิด